พี่ครับขับสัก60ได้ไหมครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะได้ครับ ระวังหัวนะคะระวังหัวนะคะ
เอารอดนะครับรอดก้มหัวลงนะครับทุกคน เรากำลังจับ อยู่บนเพดานบนฟ้านะครับ ก้มหัวนะครับก้มหัวลง นะครับ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแหงนะครับผม คิดสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนานะครับ
และที่สำคัญ
ร่ำร่ำรวยๆให้ถูกหวยรางวัลที่1นะครับ เรารอดใต้สะพานไปด้วยกัน
และที่สำคัญรักพวกเราบ้านสิงห์มิวสิกไปนานๆนะคะ โอ้รอดแล้วโอเค มาบานห้องเพลงห้องเพลง
รอดใต้สะพาน
พี่ขนมต้มคะ ฝากอันนี้ด้วย
อ๋อครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ